สบายดีสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับนะวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสุขเผาตะโอยเนาะบ้านนาลุมซักใต้เมืองบะเชียงแขงจำปาสักพี่น้องพามาเลาะสมละบิถีชีวิตการเป็นอยู่ของบัตรกัจาพี่น้องวิธีชีวิตหมู่บ้านแบบโบราณนะั้นแล้วก็แบบยังเดิม สมัยเกา่าน้องสซุนเผาโวยโอ้นี่ก็เป็นเงินบูราน,นพี่น,อน้องเงินบูฮานเงินเก,เก่าแก่นาะของน้องอาตอมและน้องอีสังกันนี้ลูกแฝดนะพี่น,ออน้องเดยังจิดเจ้า หอนหอน <S <S อยากไปลอกลงมกันอย่าไิขี่วิตหมู่บ้านเผ่าตะโวยเนาะบ้านนาลมสักใกล้เมืองเชียงไปแก่สักน่าจะเป็นบนหอเข่าบ้าน,นเจ้านะพี่อ้อโอ้ก็จะเห็นหอเข่าได้เนาะ น่าจะห่อเข้าสลากน่าจะห่อเข้าสลากสอบประดับดินเด็กน้อยก็ร้ายๆายเนาะ <c oughs> <c oughs> นี่อยู่กับวิชีส์ฉินเผาโอยพี่น้องหมู่บ้านแบบดังเดิมแล้วก็แบบบูฮานเนาะ บรรยากาศบ้านกระเจาง,งามนะพี่น,อนอ้องน้องตองป้าไหน <Okay. S 1> ป้าสองโอ้ ได้บอลเตะร์มือเกนยังหากะมากมือครับพีปีนี้ปสามเนาะปีนี้ปสองชุมเจ้าเอาแยงมาจะใส่ในเสื้อบอ่แยงไม่ต้องโอแ้แยงไม่ต้องสองคมเจ้านี่คักเนาะไม่ไผ่ยอมให้เจ้า <c oughs> ไม่ยอมไม่ได้หวีไม่ได้หวีมันเป็นเอง เกเป็นลูกโซ่จิบซี่จิบซี่ยังจะลองได้บ่ใจมันลึกเธอร์แล้วมาลองเพลงลูกโซ่จะลองเพลงอย่างได้เด้จะลองได้เขาใช้ขนมเอ้าลองได้บ่ได้บ่มาอยู่กับน้องต๋องสองพี่น้องเท้าตะอวยเล่าไต่พี่น้องตะอวยตะอวย เก็บเก็บยังเก็บเก็บลูกหวกเนาะลดโซ่หน่อยพี่น้องใช่มันรักเธอคนเดียวเมื่อจะไปองเฮียนเจ้ายังบุคคลเก่ายังบุคคลเก่าอ๋อไปแกจะคุณต๋องเก่าต๋องเต่งเอาจับเนียงไป สิแกลเลยจิจ้าไปกินข้าวเสาวะกินแล้วบอเลียวเหกินข้าวเสาว์ปนกบปนกโอ้ยเป็นตะแสบแฮะเอาปัน่ข่มากินบไ้บอเข่า่ด้ซื้อไข่ไม่ได้ซื้อเอาไข่ยบ่ได้ซื้อข่กับขอกินจ้จ้าก็ไอ้ตัวตแม่ีบตันข้่ผมต้อมกินข้า,าวไข่จิมจ้าโลโซ้วกินยังกินกตจกบ นี่แหละสู้ชีวิตสองพี่น้องเผ่าตะโอยน้องชิบน้องต่องแกเนี่ยงอู้หูฝนตกพี่น้องได้บอลไม่เท่ามีอยู่บ่หนุกหัวได้ลายยบ่ได้บอหนึ่งเอาไปขายบ่เออเอาไปขายอยู่ตลาดลักสิบสี่นี่มีนบ่ก็มีคนซื้ออยู่บ่ มีอยู่นเนาะอ๋อก็พอได้เนาะเอาพี่น้องอยู่กับสองพี่น้องเนาะเก็บดุกหวกตามวิถีชีวิตสุนตบทพี่น้องหาอยู่หากินตำธรรมศาสตร์บ้านเฮ้าเลยพี่น้อง บรรยากาศบานเฮากำลังกวดแยงแกแยงสองพี่น้องนั่นกำลังซีลองมันบ่เจ้าเจ้าแกไปขายบ่แกกินนี่ยบอเอาไปเอายังกินล่ะเอาไปอ้อมบ่เอาไปยังเก็บลูกหัว หัวลูกกบเนาะเป็นบ่หัวลูกกบพี่น้องไปขายตามตลาดเนาะโลหนไดจุเจ้าขายโอ้โลสองแสนจะได้ดีตัวเนาะโลหนึ่งสองแสนกีบสามสี่ร้อยบาทเพราะนั่งเงินไทยเนาะ มือ่อนึงได้บฮอ,อโลบวได้เดอ้ขาลูกน้อยขลูกอยได้ลายด้ฮะนี่นี่ได้ลายได้เน,น,นาะเกบันสอบัอลูกหวกเอาไปอมเนาะส้าชิได้หอนโลอันนี้กลายเอาไปอม เอาไปออมใส่ดวกก้วงกระพักนี่ยเขาแสบด้วยเขาจะามักหลายเลยพวกทางในเมืองเขาจะมากินเนาะซื้อกินเคนไทยขเขาจะกินคนไทยเขาเอมักกินเนะาะคนไทยก็มาซื้อหมกผัวดังเยอะจังเลดังแล้วัดังแล้วขอยได้ออกคลิปได้ออกครับ เดี๋ยลูกจะค้นหรเจ้าอ้ยลูกเคยไล่ค้นลูกเจ้าหลายค้นเออไล่ค้นแล้วมันจะค้นสี่คนห้าคนสี่คนห้าคนแม่ยีสิบสามปีแม่ยีสิบสามปีนี่ก็อยู่กับสาวตะอวยกําลังมาเกลี่ยงเกล็ดลูกห่วง ไปใส่เจ้ามาแกแหยงบ่มามันกะคือบ่ทาได้บ่คือบ่เอาเครื่องมือมาแกงคือบ่เอาเครื่องมือมานํามาแต่ตเปล่ามาแต่ตละล่ะอยู่ใอันยงเจ้าเอามาอียลมาเบิ่งเก็บให้แม่เก็บห่วงนเจ้า kiếp nó cá chấu hả mẹ? Kẹp. Đãi bao? Bao. Mấy con đấy, đẹp, cong cong. Biẹc bây giờ chấu, ôi. Nặng đầy hiên. เมื่อจะเข้าห้องเฮียนล่ะเมื่อจะเข้าห้องเฮียนบ่บ่จะเข้าห้องเฮียนอยู่บ่เข้าเข้าเพราะอะไรเพราะสามเสามเจ้าซื้ออีหยังซื้อกางซื้อก่งเจ้าอันนี้สิขายเขาได้ในลูกหวกเจ้านี่ลูกหวกเจ้าสิขายเท่าใดบ่ลูกหวกเจ้าสิขายเท่าใดขายบ่วสิพันธ์บัวคลายมึงมึงมึงคลายบ่วห้าพันบ่บัวาย สาวพัน<ไ>ขายข<ไ>ายพันกับสิพันเจ้าเจ้าจากได้อเศ้าจได้า,าันกับแสนหนึ่งเจ้าจากได้อไรแสนหนึ่งได้แสนหนึ่งแสนหกับห้าแสนเลยเอาห้าแสนเอาห้าแสนโอ้โหนะเจ้านาะ <c oughs> เอาเก็บเกเบบ,แบบึงกุมีอยู่บนหลุมหัวคือบุมี บูมีลุงหวกลุงเฮียกอีกสิครับซ่อนไปขายบ่เจ้าบน่นางหน่อยเราไปขายว่าไปกินบอเจ้าขายเขาได้มขายเขาได้ไหมบอแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งกับสองแสนเจ้าสีขายอันใด เอาส่งแสนแล้วมันลายเอาส่งแสนมันลายเอาแสนหนึ่งก็ลายก็ส่งแสนตัวจะสื้อบอกจาสิคขายสบคันคอยซื้อ,อ,อ,อโชคายลูกห่วงวง,วงลายเนาะไม่ได้เข้าหงเียนหมดเจ้าเข้ายังไม่ไเปไนจุดซื้อ,อ,น,อนึกว่าเอาผัวได้ลูกสองเลยจ้